ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเห็นเสื้อแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็จะไปขับสกูต้าไม่ใช่สกูต้าสิไปขับ Robinhood นะครับในครั้งที่สองของผมดีกว่านะครับหลังจากที่ต้นเดือนนะครับเราขับไปแล้วเป็นครั้งแรกนะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับกับการขับรถ Robinhood แล้วก็เป็นการขับรถส่งอาหารประจำวันของผมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาลองขับ Robinhood ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นถึงประมาณสามทุ่มนะครับจะได้กี่งานนะครับก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับเราได้ทั้งหมดกี่งานนะครับหลังจากที่ผมไปกินรุ่งเรืองมาเนาะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวมาเนาะก็ไปทำงานได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะได้กี่งานแต่ตอนนี้ขอตัวนั่งกดงานก่อนนะครับตอนนี้บ่ายสองโมงสามสิบเก้านาทีแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่พร้อมพงษ์เนาะบ่ายสองสี่สิบเดี๋ยวขอตัวนั่งกดงานก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะได้งานตอนไหนนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีงานสักสิบนาทีเดี๋ยวเราค่อยย้ายที่ไปที่อื่นนะครับผมว่านะครับเราย้าย location กันดีกว่านะครับย้ายไปเอ็มคอเทียกันดีกว่านะเดินทางไปเอ็มคอเทียกันนะครับเพราะว่าตรงที่ผมอยู่นะครับมันไม่น่าจะมีงานหรอกนะครับเพราะว่าผมมาส่งฟ้าเนาะไปกินข้าวมาด้วยกันนะครับก็เลยเออแวะไปส่งฟ้ามามันไม่มีงานหรอกตรงนี้แต่มานั่งแบบเซตกงเซตกล้องเฉยๆนะครับ เดินทางไปอ่าเอ็มคอเทียกันนะตอนนี้บ่ายสองโมงสี่สิบห้าแล้วนะฮะก็เดินทางกันทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ เอ็มคอเทียแล้วนะครับเวลาบ่ายสองห้าสิบนาทีนะพี่ๆเดลิเวอรี่เพียบเลยนะครับ ไม่รู้จะได้กี่โมงเดี๋ยวผมแพนกล้องไปให้ดูเนาะ ตอนนี้นะครับเรามานั่งในเอ็มคอเทียเลยนะครับนั่งรอกดงานนะครับตอนนี้บ่ายสามโมงแล้วไม่รู้จะได้งานตอนไหนนะครับเพื่อนๆคือตรงนี้ก็ คนเยอะมากอ่ะคนที่ขับ Delivery หลายๆค่ายก็เยอะมากอ่ะที่เอ็มคอเทียเนาะแล้วก็ช่วงบ่ายมันเป็นช่วงที่งานน้อยอยู่แล้วอ่ะตอนนี้บ่ายสามอ่ะงานมันไม่ได้เยอะเหมือนช่วงตอนแบบประมาณแบบเที่ยงหรือว่าเย็นนะครับก็อาจจะได้แบบชั่วโมงละงานหรือเปล่าเพราะตอนนี้งานยังไม่เด้งเลยนะครับของ Robinhood เนาะก็ขอตัวนั่งกดงานกันก่อนเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่าจะได้ตอนกี่โมง และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กดงานได้แล้วนะครับตอนบ่ายสามโมงหกนาทีนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวเอาให้ดู ตอนนี้เรารอร้านค้ายืนยันนะครับได้เงินรอบนี้แปดสิบสองบาทนะครับระยะทางไปส่งเก้ากิโลเนี่ยเวลาร้านค้ายืนยันของ Robinhood จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม จะขึ้นสีเขียวเราก็กดรับทราบนะครับแล้วก็กดเริ่มงานไปเราเดินไปรับอาหารที่ร้านกันเลยดีกว่านะครับร้านค้าอยู่ที่เอ็มโพเรียมฝั่งข้างหลังผมนะครับตอนนี้ผมอยู่เอ็มคอเทียเนอะ จะเดินไปหรือขับรถไปดีนะครับมันก็ไม่ต่างกันนะครับก็ขับรถไปดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนอะก็เดี๋ยวขอโทรหาร้านค้าก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานที่อยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าห้างอ่ะมันใหญ่อ่ะเอ็มโพเรียมเนาะแต่อันนี้ต้องไปส่งที่บางนานะครับแต่ยังไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับแต่ระยะทางประมาณเก้ากิโลขอตัวขับรถไปหาร้านค้าก่อนนะครับทุกคนเดินทางกัน แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ศูนย์อาหารในเอ็มคอเทียแล้วนะครับมารับอาหารแล้วแล้วก็ รอเนาะ เดี๋ยวพี่เขาเอาอาหารออกมาให้นะครับเขามีที่ให้รอนะครับแล้วก็ที่เอ็มโพเรียมนะครับมีที่จอดรถอยู่ตรงชั้น บี หนึ่ง แล้วนะ ซึ่งถ้าเป็นพี่ Delivery นะครับไปจอดได้ บี หนึ่ง เลยจะไม่เสียค่าจอดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเหมือนเอ็มโพเดียมนะครับไอ้ลงไปชั้น บี สาม ข้างล่างเนี่ยเหมือนจะเสียค่าจอดนะแต่ตอนนี้ถ้ามาชั้น บี หนึ่ง อ่ะ Delivery ไม่เสียแล้วนะครับก็ขอตัวนั่งรองานกันก่อนนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตอนนี้ว่าครับมือมันพันสายคล้องกล้องไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาของเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันดีกว่านะครับทุกคนระยะทางที่ต้องไปส่งเก้ากิโลนะประมาณเก้ากิโลนะยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตตอนจบคลิปดีกว่านะแล้วก็ค่าส่งได้แปดสิบสองบาทเดินทางกันนะขอแกะมือออกจากอาหารก่อน แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่หนึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ค่าส่งรอบเมื่อกี้มาแปดสิบสองบาทนะครับส่งมาเก้าโลเนาะก็ก็ไกลไหมก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับหักแล้วเหลือแปดสิบเอ็ดบาทนิดๆนะครับก็เดี๋ยวขอตัวขับออกไปข้างนอกก่อนดีกว่านะครับไปหารับงานที่สองต่อนะครับตอนนี้เราอยู่แถวแถวสุขุมวิทหกสิบหกทับหนึ่งน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวขับออกไปข้างนอกกัน ก็ตอนนี้ออกมาอยู่หน้าปากซอยแล้วนะครับขอตัวนั่งกดงานก่อนนะครับ และ ทุกครั้งนะครับที่เวลาออกมาขับรถนะครับผมก็จะบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แทบจะทุกค่ายนะครับเป็นทริคเดียวกันหมดเลยนะครับที่ผมชอบใช้บ่อยๆนะครับนั่นก็คือการเปิดแอปของแต่ละค่ายดูนะครับแอปสั่งอาหารดูนะครับว่าเออในบริเวณโซนนี้ที่เรามาถึงเนี่ยมันพอมีร้านอาหารให้เราหรือเปล่านะครับสัก สิบยี่สิบ ร้านอะไรแบบนี้นะครับก็ลองเปิดดูถ้ามันมีเราก็แบบเออลองเสี่ยงนั่งกดดูสักห้านาทีสิบนาทีถ้าเกินกว่านี้แล้วแบบงานยังไม่เด้งมานะหรือว่ายังไม่มีงานเด้งเข้ามาเลยนะครับถ้าเป็นของ Robinhood นะครับก็คือคล้าย lineman ใช่ไหมคือแบบเราต้องแย่งกดถ้าเกิดงานยังไม่เห็นให้เราแย่งกันกดนะครับก็ย้ายที่ดีกว่าเนาะก็ตอนนี้นะครับขอตัวนั่งกดงานที่สองก่อนดีกว่านะครับบอกได้คำเดียวว่าเมื่อไหร่ Robinhood จะเปลี่ยนเสื้อนะครับร้อนมากๆเลยนะครับตอนนี้แบบร้อนไม่ธรรมดานะแบบเหงื่อเหงื่อร้อนอ่ะร้อนโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็นั่งกดงานกันดีกว่านะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับก็ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับตอนนี้หกโมงไม่ใช่หกโมง สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับมีงานเด้งขึ้นมาสองงานเนาะ แต่เรากดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับระบบมันไม่ได้แบบเป็นการกดแล้ว กดรัวๆเหมือน lineman นะครับเป็นการกดแล้วเขามีให้กรอกตัวเลขไงเพื่อความปลอดภัยและป้องกันไงระบบอีกอันหนึ่งก็คือการ refresh ของเขานะครับ refresh ค่อนข้างช้านะครับผมเห็นงานอาจจะช้ากว่าคนอื่นนะครับก็เลยแบบกว่าจะ refresh กว่าจะกดงานก็กลายเป็นสองงานนั้นไม่ได้นะครับยี่สิบนาทีนี้นะครับก็ยังไม่ได้งานนะครับเดี๋ยวขอตัวย้ายไปตรงโลตัสอะไรก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ชื่อว่าโลตัสอะไรนะครับไม่รู้เขาเรียกว่าสาขาอะไรนะคือเป็นโลตัสที่แบบมาแวะบ่อยมากเวลามาขับแถวที่เลยอุดมสุขมาแล้วนะครับก็จะมาแวะหางานแถวนั้นตลอดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะได้งานตลอดนะครับเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าเราจะได้งานตรงนั้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้ขอตัวขับรถไปโลตัสก่อนตอนนี้ สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วนะครับหรือว่าสี่โมงยี่สิบหกนะเดินทางกันนะครับทุกคนสำหรับงานที่สองไม่รู้จะได้ตอนไหนนะ แล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่กันที่โลตัสแล้วนะครับคราวนี้นะครับผมดูชื่อให้ทุกคนเลยนะครับนั่นก็คือโลตัสสุขุมวิทห้าสิบนะโลตัสสุขุมวิทห้าสิบนะครับมานั่งกดงานกันดีกว่าตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้งานตอนไหนวันนี้เราวิ่งถึงแค่สามทุ่มพอนะครับมาวิ่งขับรถส่งอาหารประจำวันของเรานะครับและอีกหนึ่ง trick นะครับสำหรับการวิ่ง Robinhood นะครับเวลาเราย้ายที่หรือย้ายสถานที่บ่อยๆนะครับเราเข้าไปที่ไอ้คำว่าเมนูนะครับแล้วไปตรวจสอบ location นะครับแล้วเราก็กดส่งนะครับพยายามกดส่ง บ่อยๆนะครับทุกครั้งที่เราย้ายสถานที่นะครับเพื่ออัปเดต map ของเรานะครับก็ขอตัวนั่งรองานก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเรานั่งรอที่โลตัสมาประมาณเกือบสิบนาทีแล้วนะยังไม่ได้งานเลยนะครับเดี๋ยวเดินออกมาข้างนอกกันดีกว่าเผื่อจุดมโนนะครับนั่นคือเอ้ยมันอาจจะอัดสัญญาณหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเออออกมานั่งกดงานข้างนอกดีกว่านะครับงานไม่มีให้กดเว้ยมันไม่ใช่แบบมานั่งกดงานคือมันไม่มีเด้งมาให้กดเลยสักงานเลยนะครับก็เนี่ยสิบกว่านาทีแล้วตอนนี้สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเนาะตอนนี้อยู่กันที่สุขุมวิทห้าสิบสอง ขอตัวนั่งกดงานกันต่อดีกว่านะครับทุกคน และโลตัสก็ช่วยเราไว้นะครับทุกคนตอนนี้เรากดงานที่สองได้แล้วนะ ให้ทายว่าได้ตอนไหนนะครับได้ตอน สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับนั่นก็คือชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงเกือบสิบนาทีเลยนะครับกว่าจะได้งานที่สองนะ ก็ตอนนี้ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าดีกว่านะครับชื่อร้านตัมเดอร์ศรีสะเกษนะครับอยู่ข้างบิ๊กซีอ่อนนุชพระโขนงเดินทางไปรับอาหาร งานที่สองกันดีกว่านะครับทุกคนหลังจากที่นั่งหลับมานานแล้วนะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่สองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหหน้ามันมากเลยนะครับหน้ามันเพราะว่า เหงื่อเนี่ยแหละ มันร้อนนะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่กันตรงไม่รู้ว่าเส้นเลียบ ทางด่วนอะไรไม่รู้นะครับที่มันออกจากสุขุมวิทหกสิบสองมานะครับผมก็ไม่รู้เดี๋ยวขอกลับไปโลตัสที่เดิมกันดีกว่านะครับแล้วเมื่อกี้นะครับ ต้อง บอกไว้ก่อนเลยนะครับเมื่อกี้เจอลูกค้าต้องบอกว่าเจอลูกค้าที่อ่าอ่า ไม่ค่อยดีนิดนึงไม่เชิงไม่ค่อยดีหรอกนะครับก็คือแค่ลูกค้าเขาไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยเขาแบบโวยวายใหญ่เลยนะหมุดเนี่ยให้ไปเนี่ยสองรอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาสั่งสองรอบแล้วนะครับคือคนแรกอาจจะไปส่งไม่ถูกหมุดแล้วแบบผมก็มาส่งมันก็แบบหมุดมันพาไปข้างหลังใช่ไหมครับผมก็ เออตอนก่อนก่อนออกเนี่ยผมโทรถามแล้วบ้านเลขที่หนึ่งสามห้าใช่ไหมครับเขาก็บอกเออใช่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอผมไปถึงที่หมุดมันก็ไม่มีผมก็เลยโทรถามเขาอีกทีนึงนะครับว่า อ๋อเขาก็เลยบอกเนี่ยอยู่ตึกเนี่ย เอ็น เอ็ม อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับคือเป็นอยู่ตึกอ่ะคือเป็นตึกแต่เขาไม่ได้ระบุไว้ในโน้ตใช่ไหมอ่าผมก็เลยมาพูดทำความเข้าใจให้ลูกค้าเข้าใจว่า อ่าพี่ครับครั้งหน้าครั้งต่อไปเงี้ยระบุตึกไว้หน่อยหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นตึกก็จริงหรือเป็นบ้านเลขที่ก็จริงหนึ่งสามห้าอะไรอย่างเงี้ยบ้านเลขที่หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหกอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกใช่ไหมครับว่าหนึ่งสามห้านี้เป็นบ้านหรือเป็นตึกหรือเป็นอะไรเพราะว่าถ้าเกิดไรเดอร์มาส่งใช่ไหมครับเขาก็จะไม่รู้หรอกเอ้ยตึกเนี้ยสมมุติเป็นตึกทั้งตึกเลยตึกนี้หนึ่งสามห้าเพราะบางทีตึกมันก็จะเห็นบ้านเลขที่หรือว่าบางทีตึกก็ไม่เห็นอะไรแบบนี้นะครับก็ ก็ต้องฝากไว้นิดนึงนะครับฝากไว้ลูกค้าเข้าใจผมก็บอกลูกค้าเออลูกค้าเขาเข้าใจเออเขาก็เออดูใจเย็นลงนะครับไม่ใช่นะพี่เพราะว่าแบบเออบางทีไรเดอร์เขามาเนี่ยหมุดอย่างเงี้ยมันมันไม่เป็นอย่างนี้จริงๆแต่ว่าพี่ต้องบอกว่าครั้งต่อไปเนี่ยพี่ต้องระบุเป็นชื่อตึกไปเลยหรือว่าอะไรแบบนี้ว่าเออติดถนนรายละเอียด เพราะว่า เออไรเดอร์เขาจะได้มาส่งง่ายนะครับเขาจะได้สังเกตเห็นไม่ใช่แบบบอกบ้านเลขที่อย่างเดียวแล้วพอไปตามหมุด มันไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะครับก็ขอตัวไปที่เดิมก่อนนะครับไปโลตัสไปหางานที่สามกันดีกว่านะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็กลับมาสู่โลตัสตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเดี๋ยวรองานที่สามกันดีกว่านะครับไม่รู้เราจะได้งานตอนไหนนะครับสำหรับการกดงานที่สามถึงสามทุ่มพอนะครับสำหรับวันนี้ก็งานเมื่อกี้เรายังไม่ได้สรุปให้ฟังเลยนะครับเมื่อกี้เราไปรับแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็ไปส่งอย่างรวดเร็วนะครับงานเมื่อกี้นะครับได้ค่าส่ง สี่สิบหก บาทนะครับไปส่งลูกค้าประมาณสามโลก็ขอตัวนั่งกดงานกันต่อไม่รู้จะได้งานตอนไหนนะตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับก็รอดูงานที่สามตอนนี้เราอยู่กันที่โลตัสสุขุมวิทห้าสิบ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้งานที่สามแล้วนะครับใช้เวลาไม่เกินสามนาทีนะครับหลังจากที่มาจอดก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าช่วงเย็นแล้วไงช่วงเย็นแล้วงานมันค่อนข้างที่จะโอเคส่งมาให้ <laughs> มีเราให้มีให้เราได้กดบ้างนะครับ ไปรับอาหารให้ลูกค้ากันดีกว่านะครับห้าร้อยเมตรนะครับร้านอิ่มสุขนะครับแล้วไปส่งลูกค้ายังไม่รู้กี่กิโลนะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนมันเช็คได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปเช็คแล้วกันนะครับแต่ว่าค่าส่งรอบนี้คือห้าสิบสองบาทนะครับก็เดินทางไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ต้องรอร้านค้ายืนยันก่อนนะเพราะร้านค้ายังไม่ยืนยันนะก็ยังไม่สามารถไปไปรับอาหารได้รอแป๊บนึงเนาะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านอิ่มสุขแล้วนะครับก็นั่งรออาหารกันดีกว่าสำหรับงานที่สามนะ ได้ค่าส่งรอบนี้ห้าสิบสองบาทนะครับเดี๋ยวขอเช็คพื้นที่ระยะทางจากที่นี่ไปหาลูกค้าก่อนนะครับเขาเขียนไว้สี่กิโลนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสี่กิโลจริงหรือเปล่าอ่า สี่จุดสาม กิโลนะครับในการไปส่งรอบนี้นะครับได้ค่าส่งห้าสิบสองบาทนะครับ ผมรู้สึกว่าทำไมค่าส่งเพิ่มขึ้นเนาะอาจจะมีโปรนะครับยังไม่ได้เช็คหรือเปล่านะครับคือค่าส่งมันดูเพิ่มขึ้นแบบแปลกๆนะครับเพราะว่าปกติมันก็ตกสี่กิโลประมาณสี่สิบกว่าบาทอันนี้ห้าสิบสองบาทนะครับถือว่าแบบโหราคาใช้ได้เลยอ่ะสี่กิโลห้าสิบสองบาทหักแล้วก็เหลือประมาณห้าสิบเอ็ดบาทนะครับไม่น่าเกลียดนะสำหรับ Robinhood ในวันนี้นะครับอาจจะมีโปรนะครับผมไม่ได้ตามข่าวหรือเปล่านะครับผมก็แค่ออกมาขับเหมือนแบบเออค่ารอบขั้นต่ำไปนะครับคือได้เท่าไหร่ก็เท่ากันอะไรแบบนี้นะก็รออาหารต่อไปนะครับเพื่อนๆรอกันดีกว่าและตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปไปส่งลูกค้ากันดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเอาอาหารไปเก็บที่รถก่อนนะครับแล้วก็เดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จบงานที่ สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่า อะไรวะ อ่อนนุชสามสิบสี่นะครับโอ้กว่าจะคิดชื่อได้นะครับก็ กำลังจะนั่งกดงานที่สี่นะครับไม่รู้มีงานหรือเปล่านะครับตอนนี้หกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับก็ขอตัวนั่งกดงานกันดีกว่านะครับก็รอดูนะครับว่าจะได้งานตอนไหนนะตอนนี้ทำไมสีกล้องผมมันแปลกๆนะครับเดี๋ยวขอตัวจูนกล้องอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับรู้สึกว่าเปลี่ยนเลนส์มาใหม่มันก็เลยแบบงงๆนะครับตอนนี้ แล้วตอนนี้นะครับเราก็กดงานที่สามได้แล้วนะครับเพื่อนๆน้อยอาจจะเยอะหน่อยนะครับวันนี้ผมลืมหยิบไฟมานะครับเพราะว่าเพราะว่าลืมไปแหละลืมคิดนะครับว่าเออเราจะวิ่งถึงสามทุ่มดีกว่าทำไมไม่หยิบไฟหน้ามาโอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าน้อยมันจะเยอะแค่ไหนนะครับก็ตอนนี้ขอตัวไปรับงานที่ไม่ใช่ที่สามสิที่สี่แล้วเออไปรับงานที่สี่ก่อนนะครับเป็นร้านข้าวเนาะเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตที่ร้านอีกทีแล้วกันนะครับว่าได้ค่าส่งเท่าไหร่นะครับขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่สี่แล้วนะครับตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีโอ้โหหน้ามันวับเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปล้างหน้าก็นะได้ค่าส่งรอบเมื่อกี้ขอดูก่อนนะครับสี่สิบบาทนะครับมาส่งแค่สองกิโล สองถึงสาม กิโลเองนะครับไม่เกินนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับการขับ Robinhood นะครับตอนส่งงานให้ลูกค้านะครับอย่าลืมถ่ายรูปเนาะคือเมื่อกี้ลูกค้าเขาน่าจะสั่ง Robinhood บ่อยจนเขาบอกเอ้ยไม่ถ่ายรูปเหรอคะอะไรเงี้ยซึ่งโอเคผมลืมจริงๆนะครับผมก็ถ่ายนะครับแต่วันนี้ลืมไปแล้วนะครับลายนึงนะครับลืมถ่ายรูปให้ลูกค้าก็เลยถ่ายตัวเอง <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับก็คือไม่ไม่แนะนำนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรย้อนหลังหรือเปล่านะครับแต่ข้อสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมถ่ายรูปอาหารนะครับเพราะเวลามีปัญหามาจริงๆอ่ะเรามีรูปหลักฐานในการเคลียร์นู่นนี่นั่นต่างๆไง ก็ ตอนนี้ลืมเอาไฟมามันก็จะมืดๆอย่างนี้หน่อยละกันนะครับตอนนี้ทุ่มห้านาทีเดี๋ยวขอออกไปกดงานที่ห้าต่อแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่ในซอยอ่อนนุชสี่สิบสี่มั้งน่าจะใช่นะครับก็เข้ามาลึกพอสมควรเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกนะครับไปอยู่ตรงที่หน้าถนนนะครับเดินทางกันไปไปข้างนอกกันดีกว่า ตอนนี้นะครับผมมานั่งกดงานอยู่ที่หน้า อ่อนนุชสามสิบเก้านะครับเดี๋ยวขอตัวกดงานก่อนดีกว่านะครับมานั่งตรงป้อมตำรวจนะครับมาเป็น ตำรวจชั่วคราวสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ ขอตัวนั่งกดงานก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเฮ้ยแป๊บนึงงานมาเฮ้ยกดกดกดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยเวลามันโหลดมันโหลดช้ากดงานหมายเลขสี่สี่ โอ้ยได้งานโอ้ยได้งานโอ้โหกะจะนั่งทำเก็บ timelapse ซะหน่อยนะ ไม่ได้ ไม่ได้เก็บเลยงานมาพอดีเห็นปะเห็นปะเออช่างมันเถอะ โอเคเห็นไหมโอเคช่างมันอาจจะเห็นเออเห็นก็เห็นนะก็เดี๋ยวได้ค่าส่งรอบนี้ห้าสิบสองบาทเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับไปรับไกลหรือเปล่าร้าน ร้านอยู่ห่างจากที่ผมนั่งอยู่ตรงป้อมห้ากิโลเมตร หลุดมาจากไหนเนี่ยแป๊บนึง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับว่า ผม กดไปที่ งานห้ากิโลเมตรไปรับ ห้าจุดห้า กิโลเมตรก็ ถือว่า เป็นงานที่หลุดมาแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับเพราะว่าปกติไม่ได้รับงานไกลนะแต่ว่ามันก็ค่าเฉลี่ยนะครับบางทีก็รับไกลบ้างไม่ไกลบ้างอ้าวกล้องไปซะแล้วนะครับกล้องดีแค่ไหนแสงไม่มี ก็ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนดีกว่านะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่ห้าของวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้อัปเดตนะเพราะว่ามันมืดไงเราไม่ได้เอาไฟมานะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มบางจากตรงพัฒนาการนะครับ ออกมาแล้วออกจากหมู่บ้านที่เราไปส่งงานที่ห้ามาแล้วนะครับก็ค่ารอบงานเมื่อกี้นะครับ ได้ห้าสิบสองบาทนะครับแต่เมื่อกี้นะครับจบงานค่อนข้างนานหน่อยนะครับเพราะว่าไปรับก็ห้าโลไปส่งก็ประมาณสี่โลก็เก้าโลกว่าแล้วนะครับ ก็ขอตัวนั่งกดงานน่าจะเป็นงานสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สองทุ่มหนึ่งนาทีนะก็เดี๋ยวสามทุ่มก็ต้องกลับห้องต้องไปทำงานต่อนะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวกดงานกันต่อดีกว่านะครับจะได้งานตอนไหนเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้งานสุดท้ายของวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นร้าน หนึ่งหกแปด Kitchen นะครับ อ่าไม่รู้ชื่อร้านอะไรนะครับคือหนึ่งหกแปด Kitchen เนี่ยนะครับก็ เป็นน่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับขอตัวขับรถไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนงานสุดท้ายได้ค่าส่งสี่สิบหกบาทไปส่งลูกค้าน่าจะสามกิโลนะครับในนี้เขาเขียนว่าสามกิโลเมตรนะครับก็ขอตัวเดินทาง ไปรับอาหารให้ลูกค้ากันดีกว่านะครับเพื่อนๆแฟร์ข้างหลังเข้ามาอีก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการขับรถของผมในวันนี้นะครับก็เหนื่อยนะเหนื่อยพอสมควรนะครับคือผมก็มาอัพคลิปตอนเช้าเลยอีกนะครับเพราะว่ากลับมาก็น็อกเหมือนกันนะครับก็วิ่งตั้งแต่บ่ายสามเนาะถึงสามทุ่มนะครับก็ได้ค่ารอบไปทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับพอดีว่าผมอัดแล้วผมก็ขับอีกวันหนึ่งมันก็เลยแบบไม่มีประวัตินะครับมันไม่ดูประวัติแบบรายวันไม่ได้นะครับก็เลยเออขี้เกียจบวกแล้วกันนะครับประมาณว่าประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะสามร้อยกว่าบาทนะครับได้ทั้งหมดหกงานนะครับก็ถือว่าดีนะครับเฉลี่ยหกงานหกชั่วโมงนะครับแต่ความจริงนะครับในการขับ Delivery นะครับงานเฉลี่ยที่ดีนะครับคือสองงานต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับ Robinhood ก็ยังได้ค่าขนมมาสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยก็ได้ค่าข้าวตอนเย็นนั่นแหละก็เป็นการขับที่ค่อนข้างที่จะสนุกอีกหนึ่งวันนะครับถึงแม้ว่าเสื้อ Robinhood จะโคตรร้อนก็ตามนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมายันถึงท้ายคลิปนะครับใครดูจบก็ลองคอมเมนต์มานะก็ขอบคุณจริงๆนะครับถ้าเกิดใครแบบเอ้ยดูจบแล้วอะไรเงี้ยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในการวิ่งอาหารวิ่งส่งอาหารนะครับในแต่ละค่ายนะครับแล้วก็การขับรถนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าแผนที่ของผมนะครับ timeline Google เป็นอะไรไม่ขึ้นนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าวิ่งไปทั้งหมดกี่โลนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คมันแล้วกันนะครับก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปขับ Robinhood ตอนเย็นถึงกลางคืนนะครับก็ ติดตามไว้นะครับทุกคนวันนี้ผมหนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ